สวัสดีครับ ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับ รวมถึงคุณผู้ชมนะครับที่รับชมผ่านทาง Facebook Miss Grand Thailand ครับ และในช่วงนี้ครับ อย่างที่ทุกท่านรอคอยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเข้าสู่สำหรับงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ยูริเรื่องที่ 2 ของบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนนะครับ นั่นก็คือหยดฝนกลิ่นสนิมนะครับ แพงบทประพันธ์โดย 16 7 นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าเราได้นักแสดงนำสองท่านนี้นะครับนั่นคืออิงฟ้าวราหะ และชาล็อตออสติน แน่นอนครับว่าสำหรับในช่วงนี้นะครับหลายท่านอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดนะครับรวมถึงเรื่องย่อต่างๆกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร และในช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชน คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลครับ สวัสดีครับพี่วัฒน์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ที่นี้นะครับ แล้วก็ที่ชมอยู่ทางบ้านครับผมนะช่วยกันแชร์กันออกไปหน่อยนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่คำถามที่หลาย
ครับ
ๆ ท่านอยากจะทราบนะครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างครับคุณณวัฒน์ครับเกี่ยวกับการที่นำซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย
โอเค
มาจากบทประพันธ์
ครับผม
แล้วก็นำมาได้ถ่ายทำเป็นซีรีส์ครับ
เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยบทประพันธ์เรื่องนี้เป็นหนึ่งในบทประพันธ์ที่สนใจมานานมาก ประกอบกับแฟนคลับเนี่ยก็ดันหลังสุดตัว
อืม
บอกว่าให้ไปล่าบทประพันธ์นี้มาให้ได้นะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบได้ไหมอยากฟัง มันจะได้ฮึกเหิม ดังเข้าไว้ ขอเสียงคนรักอิงฟ้าหน่อย ขอเสียงคนรักชาลอตออสติน ขอเสียงคนรัก ขอเสียงคนรักคุณณวัฒน์หน่อย
กระหึ่มมากๆ
ขอเสียงคนรัก MGI โอเค MGI จงเจริญ <laughs> ก็นะครับตอบโจทย์อย่างแรกเลยก็คือแฟนคลับอยากได้จริงๆเพราะว่าแฟนคลับของเราไม่ใช่ที่เมืองไทยอย่างเดียวนะฮะแฟนคลับในต่างประเทศก็อยากได้เรื่องนี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการพูดคุยกับทางทีวีทันเดอร์เผอิญว่าทีวีทันเดอร์เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะครับบทประพันธ์เรื่องนี้อยู่ก็เลยกลายเป็นที่มาที่เราตัดสินใจทันที
ครับผม
และอุบัติเหตุในการตัดสินใจเป็นอะไรนะมันเป็น destiny ผมบอกเลยว่า ถ้าแฟนคลับจำได้นะครับผมอยู่อเมริกานะฮะในช่วงหลังปีใหม่นิดหน่อยแล้วก็มีการพูดถึงบทประพันธ์เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วผมก็คิดว่าเอ้ยเรื่องหยดฝนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าคนจีนเขาชอบด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าประกอบกับ
อืม
อยู่ๆนะฮะ เจ้าของทีวีทันเดอร์นะฮะคุณพ่อนะฮะคือคุณสมพงษ์ก็ติดต่อมาหาผมขณะที่ผมอยู่อเมริกาแล้วผมก็เพิ่งคิดได้ว่า ผมพยายามจะติดต่อกลับไปทางทีวีทันเดอร์เพราะเพิ่งจะรู้ว่าบทประพันธ์นี้อยู่กับเขาแล้วเหมือนมี sense ซึ่งกันและกันน่ะแต่คุณพ่อแบบ โทรไปหาผู้ช่วยผมแล้วก็อยากคุยกับผมเรื่องอื่นนะฮะเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ในที่สุดเนี่ยผมก็แบบเอ้ยอยากคุยเรื่องนี้มากกว่าก็เลยกลายเป็นที่มาของจุดเริ่มต้นว่าเรามั่นใจว่าเราจะได้บทประพันธ์นี้เพราะว่า
ครับผม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสืบสวนสอบสวน
อืม
หลายคนอาจจะเบื่อนะฮะซีรีส์สไตล์แบบ boy love girl love หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเป็นลักษณะของแบบโรแมนติกมากๆแต่อันเนี้ย จะเป็นลักษณะสืบสวนสอบสวนนะฮะตัวนำสองตัวเนี่ยก็คือเป็นตำรวจ นะครับและเป็นหมอซึ่งอยู่ในห้องชันสูตรศพ นะฮะในทุกคดีที่มันค่อนข้างจะลำบากและเป็นเงื่อนงำในการฆาตกรรมนะฮะมันจึงกลายเป็นที่มาของแบบความมีมิติ นะฮะของความสนุกไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกว่า เดี๋ยวจะจิ้นกันหรือเดี๋ยวจะรักกันมันไม่ใช่เลยความรักในท่ามกลางหน้าที่ ที่มีแต่อารมณ์และความเผชิญหน้า เอ้ยแหมพูดแค่นี้ก็โหและความรัก <laughs> อะไรอะพวกจิตอ่อนทั้งหลายแหละ <coughs> ถ้าเขาจะรักกันผิดไหม เอาตายแล้ว บอกแล้วว่าเรือยุคใหม่ไม่ได้ใช้น้ำมันนะฮะ ใช้พลังแสงอาทิตย์แล้วก็ไฟฟ้า <laughs> ก็จึงเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับเพราะว่าบทประพันธ์เข้มข้นแล้วก็ข้ามมิติแห่งความรักก็คือเป็นสืบสวนแล้วก็น้องทั้งสองคนต้องทำงานหนักอย่างเช่น
ครับผม ครับผม
ชาร์ลอตออสตินเนี่ยจะต้องเวิร์กช็อปใช่ไหมฮะเวิร์กช็อปที่โรงพยาบาลตำรวจหรือโรงพยาบาลที่ไหนที่ผ่าศพ แล้วน้องต้องสามารถที่จะดูศพได้พลิกศพได้ถ้าไม่สมจริงสมจังเราไม่ทำ นะฮะเราไม่ทำเด็ดขาดแล้วจะต้องแบบจับได้จับศพทุกอย่างซึ่งเวิร์กช็อป ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต้องอินจริงๆถึงจะทำได้ ส่วนอิงฟ้าก็จะต้องฝึกความเป็นตำรวจหนักมากนะฮะคาดหวังว่าจะต้องยิงปืนแม่นนะครับแล้วก็ อิงฟ้าหล่อไหม เอา <laughs> แต่ว่าต่อไปอิงฟ้าจะพกปืนเป็นอาวุธนะข้างกาย ก็จึงเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นการพลิก character ของทั้งสองคนด้วยทั้งอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตพี่วัดครับพูดมาขนาดนี้แล้วอยากจะทราบในเรื่องของวันเวลาในการเริ่มถ่ายทำรวมถึงการ on air และช่องทางด้วยครับ
ครับ ก็นะครับกลับจากสหรัฐอเมริกากันมีคอนเสิร์ตยาวๆนะฮะที่นิวยอร์กไมอามี่วอชิงตันดีซีแล้วก็ลอสแอนเจลิสกลับมาประมาณวันที่27พฤษภาคมเราจะไปตั้งแต่ประมาณวันที่10พฤษภาคมผมก็ไปด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ จะเริ่มถ่ายทำจริงๆใน Q3 เริ่มต้นเลยก็ประมาณมิถุนายน ตอนนี้เราบล็อกคิวทั้งหมด นะฮะซึ่งเราไม่ปล่อยคิวให้ใครเลย เพราะตอนนี้คิวเราเต็มร้อยนะครับก็จะเริ่มนะครับผลิตจริงๆ production จริงๆนะเดือนมิถุนานะแต่ก่อนหน้านั้นเวิร์กช็อปจนเสร็จก่อนที่จะไปอเมริกานะครับ แล้วก็ read through ทุกอย่างนะครับรวมถึง การฝึกในบทที่เป็นจริง แล้วก็น่าจะได้ชมแล้วก็รับรู้รายได้สำหรับ MGI ใน Q4 แน่นอน1,000,000%ครับ
ครับผมโอ้โหพูดมาขนาดนี้พี่วัดแอบถามได้ไหมครับว่าสำหรับงบประมาณในการลงทุนของ MGI สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เท่าไหร่ครับ
โดยเบื้องต้นนะฮะต้องให้ค่าตัวอิงฟ้ากับชาลอตเขาสูงขึ้นนิดหนึ่งนะฮะดีไหมฮะ <laughs> นะฮะ เรามีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะฮะก็ไม่ได้ว่าเยอะจนเกินไปนะฮะเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่คาดการณ์ต้องคาดการณ์ใช่ไหมฮะอาจารย์เดี๋ยวตลาดเขาว่าเราอีกนะฮะ คาดการณ์ว่านะฮะไม่ต่ำกว่ารวมทุกอย่างก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 30-40 ล้านประมาณนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะจนเกินไปนะฮะเพราะว่าส่วนมากแล้ว cost ก็ไปอยู่ที่ค่า production นะครับแล้วก็ cost ค่าใช้จ่ายค่าตัวรวมถึง extra พิเศษด้วยครับ
ครับผมพี่วัดครับแล้วเราลงทุนมูลค่า 30-40 ล้านแบบนี้แล้วในเรื่องของ Return กลับมานะครับเราจะได้รับรายได้จากทางไหนบ้างครับ
ก็ วิธีการคำนวณหารายได้นะครับสำหรับ
ครับผม
MGI วางแผนเอาไว้นะฮะ เอาเงียบนิดนึงนะฮะ มุย <laughs> เราวางแผนไว้อย่างแรกคือขายสปอนเซอร์นะฮะนาทีนี้ต้องยอมรับครับว่าสปอนเซอร์ของเรา หนามากอุ่นหนาฝาคั่งมากเอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพอเราแถลงข่าวเสร็จสปอนเซอร์คนไหนอยากจะสนับสนุนเรื่องนี้อย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวเป็นโอกาสทองนะฮะพูดเลยเพราะในนี้มีสปอนเซอร์เยอะมากสปอนเซอร์อย่างแรกนะครับโอเคอย่างที่2เลยเนี่ยแน่นอนครับเราจะมีแพลตฟอร์มนะฮะที่แตกต่างกันนะครับในครั้งนี้มีทั้งดูฟรี แล้วก็ uncut ดูในช่องที่เป็นเฉพาะสมาชิกที่ต้องเสียเงินนะครับแน่นอนนะครับโวยวายอะไรล่ะ <laughs> นะฮะ เพราะฉะนั้นใครไม่อยากเสียเงินก็ได้ก็ไปดูฟรีนะฮะใครอยากเสียเงินก็ดู uncut นะฮะก็คือไม่เซ็นเซอร์ทุกอย่างจูบเป็นจูบนะฮะ เพราะว่าจูบนี่เราจะเอาไว้ uncut อย่างเดียวเลยนะฮะ นะล้อเล่นหยอกนะฮะแล้วก็ จะมีอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ตามติดกองถ่ายนะฮะก็คือเราจะมีกลุ่มปิดตามติดกองถ่ายซึ่งถ้าเกิดสมมุติใครเข้ามาในกลุ่มปิดเนี่ย นะฮะ เราก็จะมีการหาน้องๆใน 77 คนปีนี้ล่ะ จะเป็นพิธีกรภาคสนามสำหรับการนำกลุ่มปิดนะฮะ ตาม กองถ่ายตลอด แต่ว่าเราจะให้ดูได้บางอย่าง แค่เป็นน้ำจิ้ม เห็นว่ามาถึงแล้วนั่งแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ เราก็จะมีรายได้จากตรงนี้นะครับ รวมถึง merchandise นะครับก็คือ สิ่งของต่างๆที่เราจะนำออกมาจำหน่ายนะครับ แล้วก็เราก็ยังมีเรื่องของธุรกิจกับต่างประเทศ แน่นอนครับเรื่องนี้เราไม่ได้มุ่งหวังเฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการแปลเป็นภาษาต่างประเทศด้วย แล้วก็นำไปนะฮะนำไปใช้ในแพลตฟอร์มของต่างประเทศ แต่จะฉายที่ไหน ฉายแน่ๆนะฮะ <laughs> แต่จะฉายที่ไหนมีแน่ๆ แต่ขออนุญาตนะครับถึงเวลาอันเหมาะสม แล้วเดี๋ยวจะแถลงการร่วมกับช่องทางในการฉายอย่างเป็นทางการนะครับ รอให้ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์เพราะว่านะครับเทียละ step ละกันนะครับ แต่ว่าการ broadcast ก็จะมี 2 ช่องทางคู่ขนานกันไปครับ
ครับผมโอ้โหก็ได้ทราบที่มาที่ไปนะครับของซีรีส์และการถ่ายทำนะครับในเรื่องนี้นะครับกับหยดฝนกลิ่นสนิมแน่นอนครับว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่หลาย ๆ ท่านรอคอยที่จะไปพบกับนักแสดงนำของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับอิงฟ้าวราหะและชาล็อตออสติน สวัสดีครับอิงฟ้า สวัสดีครับชาล็อตเชิญเลยครับ โอ้โห อิงฟ้าชาล็อตเมื่อกี้คุณณวัฒน์ได้เล่าถึง detail เรื่องย่อสั้นๆ แล้วเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้มารู้ข้อมูลอ่านเรื่องย่อคร่าวๆแล้ว ท้าทายกับเราแค่ไหน
จริงๆต้องบอกว่าท้าทายมากๆ เพราะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราก็ยังไม่เคยได้ทำ
อืม
ก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีการถ่ายภาพยนตร์หรือละครมาแล้ว แต่ว่าใน part ของการเป็นตำรวจมันก็ยากมากๆ โดยเฉพาะเราเป็น <laughs> เหลือบๆค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเหลือบไปทางยามหรือเปล่า <laughs> เพราะว่า โดยเฉพาะการเป็นผู้หญิงด้วยมันจะต้องมีความแบบ
ครับผม
strong มากขึ้นเข้าไปอีก แล้วก็ในเนื้อเรื่องที่เราพอทราบมาอะไรเงี้ยมันมีความเข้มข้นมากกว่าซีนอารมณ์ความรัก
อืม
มันมีความเข้มข้นในเรื่องของฆาตกรรมด้วยต่างๆซึ่งก็น่าสนใจมากๆค่ะ
อืม ครับผมแล้วทางชาลอตล่ะครับ หลังจากอ่านบทดูข้อมูลคร่าวๆแล้วเกี่ยวกับตัวละครเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห ไม่รู้จะรู้สึกยังไงก่อนอันดับแรก เพราะว่าเราต้องเป็นคุณหมอที่ว่าอยู่แผนกนิติเวชก็คือชันสูตรศพนะคะ แล้วก็ ตัวส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่กลัวเรื่องนี้ แต่พอรู้ทราบว่าเอ้ยจะเล่นเรื่องนี้เนี่ยก็คือไปหา หนังหรือซีรีส์ที่แบบว่าค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันดูว่าคุณหมอนิติเวชเนี่ย เขาชันสูตรศพนี่เป็นยังไงบ้างคือทำยังไงมีวิธีการยังไง
อืม
แต่ว่าอันนี้คือแค่เบื้องต้นค่ะ เดี๋ยวจะมีการไปเวิร์กช็อปอีกด้วยค่ะ ก็ รอลุ้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะ
แล้วเราเตรียมตัวเตรียมใจแค่ไหนในการที่เราจะไปดูว่าการผ่าศพจริง ๆ เป็นอย่างไรเพื่อให้สมจริงกับซีรีส์เรื่องนี้
จริงๆอยากไปมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
ตั้งแต่ดู ตั้งแต่ดูซีรีส์ของทางเกาหลีอะค่ะก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายมากๆสำหรับตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
ว่าตัวเองจะออกมาเป็นหมอชันสูตรศพได้ไหมอาจจะต้องพกยา panic เข้าไปในกองหรือเปล่าเราก็กลัวเหมือนกันแล้วศพนี่คือที่จะผ่าคือยังไม่รู้ว่าเป็นศพจริงๆในเรื่องหรือว่าเป็นคนหรืออะไรยังไง stand-in อะไรเงี้ยถ้าใครสนใจก็สามารถมาเป็นให้ได้
สนใจคือให้มาเป็นศพได้ เป็นนักแสดงในเรื่อง
เป็นนักแสดงเป็นนักแสดงใช่ใช่
ครับผมโอ้โหอันนี้เป็นนะครับคุณหมอนิติเวชมาผ่าศพมาทางด้านตำรวจของเรากันบ้างคุณตำรวจครับเป็นยังไงบ้างครับต้องมี character ในการแบบไปลองยิงปืนในการเวิร์กช็อปก่อนที่จะไปแสดงจริง
คือจริงๆ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสแบบว่าลองยิงปืนมาบ้างแล้วค่ะแต่ต้องบอกว่า
ที่ไหนครับ
หมวดตุลเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าในอ๋อ spoil ชื่อไปแล้วเนาะไม่เป็นไรเนาะ ในเรื่องก็คือเป็นหมวดตุล <laughs> หมวดตุลนี่ต้องบอกก่อนว่าปืนพกค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะพี่แชมป์ เราอาจจะต้องมีการแบบไปเรียนเพิ่มเติมนิดนึงก็จะต้องมีการทำการบ้านในการที่จะทำท่ายังไงให้มันดูรู้สึกว่าเราเป็นตำรวจแบบมืออาชีพจริงๆ ก็ถือว่าเป็นงานที่โหดอยู่ค่ะ
ครับผมถ้าเกิดสมมติว่าย้อนไปเมื่อซีรีส์แรก Show Me Love กระแสตอบรับดีมากและเราคาดหวังคิดว่ายังไงบ้างสำหรับกระแสซีรีส์เรื่องที่สองนี้
จริงๆ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจก่อน เพราะว่า เราก็พยายามฝึกฝนเต็มที่ในด้านของการ acting หรือว่าการแสดงต่างๆ ซึ่งต้องยอมรับว่าอันนี้มันก็มีความท้าทายและความยากอยู่ แต่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็รอคอยดูว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือ ถ้ามันถึงมือพวกเราแล้วเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
โอ้สุดยอดครับคุณตำรวจครับครับผมแล้วทางคุณหมอนะครับ
อยากถูกจับ คุณหมออยากถูกจับ
อยากถูกจับไหมครับ
คำ ยังก่อนขอ
<laughs>
เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามามีคนบอกว่าเล่นไพ่ <laughs> แอบเล่นไพ่อยู่ข้างหลัง
คำถามไงนะคะ
ครับผมถามว่าหนูคิดว่าคาดหวังยังไงเกี่ยวกับเรื่องของกระแสของสำหรับซีรีส์ในเรื่องที่สองของเรา
คิดว่ากระแสไปในแนวทางที่ดีหลังจากที่ได้เห็นพวกเราสองคนแสดงค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยเราจะแสดงเข้าถึงบทบาทคุณหมอเชอรันไหมจะบอกว่ามีการโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนการแสดงส่วนตัวแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมีเวิร์กช็อปเพิ่มหลาย ๆ อย่าง คือจะไม่ทำให้ทั้งแฟนคลับ แล้วก็แฟนนิยายผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็เป็นซีรีส์ แนว sapphic นะคะที่ไม่ใช่แค่เป็นหญิงรักหญิง แต่เป็น เลสเบี้ยนด้วย แล้วก็มีอีกเขาเรียกว่าอีกหลากหลายมาก ๆ เลยนะคะ ที่อยู่ในเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์หลากหลายมิตินะครับที่อาจจะแฝงไปด้วยทั้งความรักคดีต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการคาดเดาว่าเราจะมีเป็นจุดไคลแม็กซ์เซอร์ไพรส์อย่างไรกันด้วยเพราะฉะนั้นรอติดตามและแน่นอนนะครับว่าสำหรับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของเรานะครับนั่นก็คือผู้กำกับนะครับและในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้กำกับของเรากันดีกว่าในด้านของความยากง่ายกับการกำกับซีรีส์เรื่องนี้และในช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณพันนเรศรุจิรนันท์ครับผู้กำกับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยครับ ผู้กำกับของเราก็รอด้วย
โอ้
ครับผมครับผมผู้กำกับครับเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ MGI ในการกำกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
โอ้ส่วนตัวคือตื่นเต้นมากแล้วก็
ได้กำกับอิงฟ้า
ทั้งคู่เลยค่ะทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากด้วยแล้วก็ตื่นเต้นคราวนี้พอลงเอยว่าเป็นสองคนนี้เราก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เพราะเราอยากเห็นมากๆว่าหมวดตุลในแบบของอิงฟ้า
อืม
แล้วก็แบบหมอรันในแบบของชาล็อตเนี่ยเป็นยังไงก็เลยแบบมันน่าจะสนุกค่ะ
ครับผมแล้วทางผู้กำกับคิดว่าอะไรคือความยากง่ายของการกำกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาซีรีส์เรื่องแรกของเราเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Girl Love เป็นเรื่องของความรักตะมุตะมิแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นคดีสืบสวนสอบสวนนะครับ
แน่นอนว่าเรื่องคดีเนี่ยยากแน่นอนแล้วก็ในส่วนของน้องๆด้วยที่ต้องเวิร์กช็อปหนักคือเวิร์กช็อปเนี่ยเราต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะก็คือส่วนแรกเรื่องของอาชีพใช่ไหมคะอย่างเมื่อกี้ที่เรียนกันไปแล้วเรื่องของอาชีพก็ทั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องอาชีพอย่างเดียวมันต้องทั้งกายภาพเนาะวิธีการพูดวิธีการเดินวิธีการทำตัวทุกอย่างอะไรเงี้ยเพื่อให้สมจริงอย่างที่เรียนไปว่าถ้าไม่สมจริงแล้วคงไม่ทำ
อืม ครับ ครับผม
ฮะ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยในเรื่อง แต่ความสัมพันธ์ก็ คงไม่ต้องอะไรมากมายแต่ว่าทั้งนี้ในเรื่องเนี่ย
ครับผม อะไรมากมายยังไงบ้างครับขยายความอีกนิดนึง
หมายความว่าน้องสนิทกันอยู่แล้ว
อ่า
โอ้โห
อ่า <laughs> ครับ
นะ โอเคค่ะ
ค่ะ
จ จบเลย
ประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวหมายความว่าเราก็มีการเวิร์กช็อปด้านความสัมพันธ์ในเรื่องเพราะว่าต้องเป็น
อืม
กองเชียร์ <laughs> เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันต้องเป็นหมอเนาะแล้วก็เป็นตำรวจแล้วตอนแรกเขาก็อาจจะมีแบบไม่ถูกกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์อะไรไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี
ครับผม อืม ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าการพัฒนาความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรครับผมคุณณวัฒน์ครับ
้
บ่าวเขาอยากถามว่า เวลาถ่ายทำจริงๆที่ไม่ใช่เวิร์กช็อปประมาณสักกี่คิวฮะ ประมาณ20คิว
ประมาณ25ค่ะ25ค่ะ
25นะฮะ25ถึง30วัน30คิวไม่รวมเวิร์กช็อปอีกเยอะมากนะครับ
อีกคำถามสำหรับนะครับคุณปานเรศของเราฉันอยากจะถามว่านะครับอะไรที่ถือได้ว่าเป็นจุดขายสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศรวมถึงนะครับเพราะว่าเราก็มีนะครับเป็นแฟนคลับที่เป็น worldwide ด้วยสำหรับในการติดตามและรอคอยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ความน่าสนใจก็อย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้วก็คือจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็น Girl Love เนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะแล้วก็ ดัดแปลงมาจากนิยายที่มีชื่อเสียงแล้วก็คราวนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องรักอย่างเดียวด้วยมันมีทั้งเรื่องสืบสวนสอบสวนมีเรื่องของคดีต่างๆเราเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะ แฟนๆก็น่าจะติดตามอยู่แล้วในเรื่องนี้อะค่ะแล้วก็รวมถึงได้น้องๆทั้งสองคนมารับบทตรงนี้ด้วยก็น่าสนใจแน่นอน สนุกแน่นอนค่ะ
พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ อยากจะให้ on air เลยนะครับ แล้วก็อยากจะดูกันแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้หยดฝนกลิ่นสนิมนั่นเองครับ และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ และเป็นที่แน่นอนนะครับสำหรับที่คุณณวัฒน์ได้บอกกับเราไปนะครับว่าสำหรับการผลิตซีรีส์เรื่องนี้นะครับในเรื่องที่ 2 ของ MGI ครับเราก็ได้นะครับรับเกียรตินะครับจากทางบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชนที่มาผลิตในการทำซีรีส์เรื่องนี้ และในช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณณัฐกิจวรรณพิญโยครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชนด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยครับ
อันนี้ เคยรู้จักคุณพ่อนะฮะพิมพ์มาไม่เหมือนนะฮะ
<laughs>
สูงมาก
เขาบอกตอนหนุ่มๆเขาประมาณนี้นะฮะ
เอาจริงเหรอฮะ
ครับผมอยากจะถามนะครับคุณณัฐกิจนะครับว่าอะไรคือความมั่นใจในการผลิตสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับกับหยดฝนกลิ่นสนิมให้กับ MGI ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นองค์ประกอบทุกอย่างที่เกี่ยวพันอยู่ในเรื่องนะครับ จริงๆการทำงานคอนเทนต์ออกมาสักอันหนึ่งที่ทำให้มีคุณภาพอ่ะมันผ่านหลายส่วนมากนะครับส่วนสำคัญแน่นอนเป็นทีมงานนะครับเรามั่นใจทีวีทันเดอร์เองเราก็มั่นใจนะครับในทีมงานที่ทำซีรีส์ทุกๆเรื่องที่เรามีนะครับแล้วก็แน่นอนเป็นในส่วนของนักแสดงนะครับนักแสดงโดยเฉพาะนักแสดงนำทั้งสองท่าน แล้วก็คงจะมีนักแสดงคนอื่นๆท่านอื่นๆนะครับที่จะอยู่ในเรื่องนะครับเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะครับบทละครนะครับก็เป็นส่วนสำคัญอีกหนึ่งส่วน ซึ่งอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เองก็เป็นหนังสือที่มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดของเรื่องเองก็มีเสน่ห์มากๆนะครับผมว่าทุกองค์ประกอบเป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นจะต้อง พบเจอให้ถูกต้อง แล้วก็ทำหน้าที่ของแต่ละคนให้เต็มที่ ผมว่ามันจะออกมาดีแน่นอน
แน่นอนครับผมทุกท่านรอติดตามกันได้เลยนะครับ
ครับเอาจริงๆนะครับก็ได้เข้าไปคุยด้วยตัวเองด้วยเข้าไป consult ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกนะครับไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเราคิดปั๊บเราเลยไปหาทีวีทันเดอร์อย่างเดียวไม่แต่ว่าเราได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยในหลายๆจุดแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากมอบงานชิ้นนี้ให้กับทีวีทันเดอร์เพราะเนื่องจากว่าทีวีทันเดอร์เคยทำแต่ ผู้ชายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่มีเขาเรียกว่าพิมพ์เขียว เราอยากให้แบบ Girl Love ในเรื่องนี้ไม่ต้องเดินตามพิมพ์เขียวของใครอยากจะให้เป็นเอกเทศขึ้นมาแล้วก็แบบ เป็นโมเดลใหม่นะฮะนี่คือจุดที่สำคัญแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือทางบริษัทนี้เขาก็จะมีเรื่องของ production ในทุกรูปแบบครบสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำ10 episode นะฮะ10 EP นะครับ10 ตอนในทุกๆตอนเราจะแบ่งออกเป็น2แบบนะฮะแบบ Official กับ Unofficial คือ Uncut นะฮะจะได้ดูทั้ง2แบบไล่กันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นในความเป็นหลากหลายมิตินะครับแล้วก็ ใช้อรรถประโยชน์สูงสุดจากการถ่ายทอดบทประพันธ์ที่ผมบอกเลยนะ แค่บทประพันธ์ก็ขายได้ตอนนี้ก็เหลือเราละครับ เราจะขายอะไรกันต่อไปให้มันสมใจอยากสำหรับคนที่อ่านบทประพันธ์นี้ ซึ่งเป็นหนังสือที่ถูกการอ่านเยอะที่สุดนะฮะหนังสือเล่มหนึ่งครับ
ครับผมและพี่วัดครับ แน่นอนว่าแฟนๆต่างตั้งตารอคอยเราจะได้รับชมกันประมาณช่วงไหนครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะได้ดูแน่ๆใน Q4 นะครับ ความคาดการณ์เนี่ยน่าจะประมาณสักตุลาพฤศจิกานะครับ ได้ดูแน่ๆนะขึ้นอยู่กับว่าความ peak ของเราว่าเราจะ peak หนักแค่ไหนในงานของเรา แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายสำหรับ Term and Condition ในการผลิตนะฮะถ้าสมมุติว่ามันละเมียดมากขึ้นมันอาจจะมีบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่น่าจะเกินนะครับใน Q4 ทั้งหมดนะครับ เราจะได้ชมเรื่องนี้กันนะครับ ก็ปีละเรื่องนะฮะแต่ว่าปีนี้อาจจะ ถ่างนิดนึงนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วมันกลางกลางปีเราก็ได้ดูกันแล้ว
ครับผม
ปีนี้ก็อาจจะเป็นช่วงปลายปี แต่ยังไงก็แล้วแต่จบก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนครับ
ครับผมและนี่เลยครับคือการผนึกกำลังนะครับของ MGI นะครับที่เรามีทั้งนะครับฐานการผลิตจากทีวีทันเดอร์รวมถึงนะครับผู้กำกับมากฝีมือและนักแสดงนำของเราทั้งอิงฟ้าและชาล็อตและนี่คือหยดฝนกลิ่นสนิมครับเอาละครับและสำหรับในช่วงนี้ครับผมขอพาทุกท่านครับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงที่สำคัญนะครับและขอเรียนเชิญทุกท่านครับผมจะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการ signing MOU ของเรานะครับในการ sign นะครับสัญญาจ้างผลิตนะครับระหว่าง MGI และ TV Thunder นั่นเองครับ และในช่วงนี้ครับผมจะขอเรียนเชิญนะครับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคุณณัฐกิจวรรณพิญโยครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชนครับให้เกียรติในการร่วมลงนามครับ ครับผมขอเรียนเชิญคุณณวัฒน์นะครับรวมถึงคุณณัฐกิจด้วยครับ ที่จะมาร่วมสายนะครับสัญญา MOU นะครับกับสัญญาจ้างผลิตนะครับระหว่าง Miss Grand International จำกัดมหาชนและ TV Thunder ครับแน่นอนครับว่าสำหรับในช่วงของไตรมาสที่ 4 ทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนกับซีรีส์นะครับในเรื่องที่ 2 ของบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนครับกับหยดฝนกลิ่นสนิมนะครับกับ Petrichor นั่นเองครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่สำคัญนะครับในการที่ทั้งสองบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับมาร่วมในการทรายนะครับ MOU ของเราขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านด้านบนเวทีด้วยนะครับ และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันครับเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญทั้ง 5 ท่านเลยนะครับ รวมถึงขอเชิญนะครับสำหรับช่างภาพและสื่อมวลชนของเราในการเก็บภาพนะครับสำหรับช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของเรานะครับในการร่วมนะครับกับการเซ็น MOU กับซีรีส์เรื่องที่ 2 ของบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชน หยดฝนกลิ่นสนิมครับ ซึ่งถือได้ว่านะครับสำหรับนะครับนิยายเรื่องนี้นะครับดัดแปลงบทประพันธ์โดยนะครับ 16 7 นะครับกับเพชรทิชอหยดฝนกลิ่นสนิมนั่นเองครับ และแน่นอนครับว่าทุกท่านนะครับสามารถติดตามได้นะครับสำหรับในไตรมาสที่ 4 ได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับ พร้อมด้วยนะครับกับการพลิกบทบาทนะครับของ 2 นักแสดงนำของเราอิงฟ้าวราหะ และชาลอตออสตินนั่นเองครับ เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของหยดฝนกลิ่นสนิมซีรีส์ยูริเรื่องที่ 2 ของบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนนะครับ ฝากทุกท่านติดตามผลงานของพวกเราเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นสูงครับ ขอบคุณนะครับ เอาละครับ และสำหรับในช่วงนี้เราคุณณวัฒน์ยังขออยู่ต่อด้านบนเวทีพร้อมด้วยอิงฟ้าและชาลอตนะครับ เพราะว่าเราก็ยังมีอีกหนึ่งแขกพิเศษนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นนักธุรกิจจากฮ่องกงที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับงานแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เขาจะมีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ มามอบให้กับคุณณวัฒน์ด้วย และขอเรียนเชิญด้านบนเวทีครับคุณไซมอน so please come up to the stage Mr. Simon to present a special gift to Mr. ณวัฒน์ครับผมขอเชิญคุณไซมอนเลยนะครับ Mr. Simon he is a businessman from Hong Kong. So you have the special gift to give it to Mr. Nawat. In the room. Okay. Confidentially. <laughs> Okay. ครับผมอ๋อเดี๋ยวเขาไปเอามาครับผมเดี๋ยวรอคุณไซมอนแป๊บหนึ่งอ่ะระหว่างนี้ ขอเชิญคุณณวัฒน์ครับ
ไม่หรอกครับคุณไซมอนเป็นแฟนคลับของ MGI แบบก้นบึ้งเลย เพราะว่าเวลามาผมก็สงสัยว่าทำไมเขาต้องเอาเงินมาให้ผมทุกครั้งนะฮะเขาซื้อของมาให้นี่คือนับไม่ถ้วนแล้วอะก็ซื้อแต่แบรนด์เนมให้แล้วก็เมื่อสักครู่เนี้ยเขาก็ยึกยักยึกยัก <laughs> เขาจะให้อะไรผมสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่าของขวัญมาให้แต่ให้ไปซื้อเอง เอาเงินมาให้200,000 <laughs> ผมก็บอกว่าแน่จริงมาให้บนเวทีเลย <laughs> นะฮะเพราะครั้งที่แล้วก็ให้ผม200,000นะครับตอนที่มาคอนเสิร์ตน้องสแน็คนะฮะก็ดูไว้นะครับเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ก็นะฮะเรายังต้องการนะฮะเงินอยู่นะฮะโดยเฉพาะเงินที่ไม่ต้องทำงานเยอะก็ดีฮะนะฮะก็เลยชวนแกนิดหนึ่งนะฮะเอาเปิดทางให้แกหน่อยเลยฮะแกตัวเล็กมาก
กำลังเดินทางมาแล้ว
นะฮะแกมาจากฮ่องกงเมื่อเช้านี้นะครับเป็น investor นะครับเกี่ยวกับธนาคารนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแกรักมิสแกรนด์มากนะครับนะฮะแกรักมิสแกรนด์มากเลยต้องขออนุญาตแกล้งแกหน่อยนะฮะเพราะแกมาทุกครั้งแกก็เสียเงินให้เราทุกครั้งฮะไม่รู้เป็นอะไรฮะ
ครับผม โอเค once again ครับ
โอเค
คุณไซมอนครับ เรียนเชิญครับ ว้าว เอาละครับและขอเสียงปรบมือให้กับคุณไซมอนนะครับรวมถึงคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ โอ้ อันนี้เปิดโชว์เลยใช่ไหมครับเปิดโชว์อันนี้เป็นซีนเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับโอ้โห เอาอีกซองหนึ่งนะครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณไซมอน thank you very much ขอบคุณคุณณวัฒน์ขอบคุณชาลอตขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับรวมถึงแฟนๆทุกคนนะครับที่อยู่ณนะครับโรงแรม Swiss Hotel Bangkok รัชดานะครับและติดตามทาง Facebook Miss Grand Thailand ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานแถลงข่าวซีรีส์ยูริเรื่องที่ 2 ของบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนหยดฝนกลิ่นสนิมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ